สิพามาใส่ตีนใส่ซิปซ่อนกันจ้ะนี่คือตีนผีซิปซ่อน ลักษณะเพิ่นสิมีร่องอยู่ตรงกลางเนาะจ้ะเห็นบ่จ้ะ มาจ้าทีเนี้ย มาใส่ตีนผีแล้ว ใส่ซิปกันจ้ะ นี่จ้างานลักษณะงานเฮา ที่เฮาโค้งเข้าข้างแล้วแล้ว โค้งเข้าข้างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะเดี๋ยวไปใส่ซิป ชิ้นหลัง มามาใส่ซิปกันที่นี่ ซิปจ้า เวลาเราเย็บเราก็เย็บธรรมดาจ้ะ ผ่อนผ้าข้างล่างใส่ ดึงผ้าข้างล่างเล็กน้อยแล้วก็ผ่อนซิปใส่จ้ะ ออกมาสิได้บ่ย่นเนาะจ้ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง หลังจากที่เราเย็บข้างหนึ่งเสร็จแล้วเพราะว่าเพิ่นมีตัดต่อเอวแล้วจ้ะหลังจากที่เราเย็บแล้วเรียบร้อยเราก็มาจุดตำแหน่ง ตำแหน่งเอวจ้ะ จุดแล้วเราก็มาเย็บข้างที่สองกัน เย็บข้างที่สองก็คือจังเย็บกับข้างแรกอะจ้ะ แต่ว่าเราต้องระวังตรงตรงจุดตำแหน่ง ตัดต่อเอวนำ เดี๋ยวออกมาเพิ่นสิบ่เสมอกันเนาะจ้ะ เราก็ จุดกับตำแหน่งเอวให้ตรงกันจ้ะแล้วเราก็เย็บ หลังจากที่เราเย็บเย็บแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าทีนี้เราก็มาตรวจ มาตรวจดูว่า ตรงตัดต่อเพิ่น ตรงกันบ่ ตรงกันก็เอาไปได้จ้ะ มาเบิ่งงานกันว่างานเราสิอยู่ในลักษณะจั่งใด ใส่ซิปแล้วเรียบร้อยจ้ะอันนี้ด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นจั่งซี้จ้ะ เสร็จแล้ว